เอาต่อฉันยังอะไรปะเนี่ย
เปิดทีไปเลย
ฮะก็เพื่อนผมไปเรียกไปดูแค่ มี
อ้าวนี่ไม่ทางตัน
เสียงรถมอเตอร์ไซค์นะเสียงรถมอเตอร์ไซค์โผล่ออกมา
เสีย
บึนบึน ปี๊ปี๊ตุ้ม
บึ้ มกระเด็น
อ่าแล้วไอ้เนี่ย
โกคัน
เฮ้ยเฮ้ยตกใจ
เฮ้ยแล้วที่ขุดอะเอามา
นะฮะ
ฮะ
ที่ขุดที่ขุดมีไหม
เฮ้ยทุกคนทุกคนลืมผมแล้วเหรอ
นายไปเข้าอีกฝั่ง
แกเข้าไปไง ไม่ฟังไหนบ้าง
ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้เออข้ามเขาลูกนี้มาเออนั่น
โอ้โอ้ my god
โยนไป แล้วอ่ะฟิตที่ขุดอ่ะ
มาดิไหนที่ไหน
โอเคโอ้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเข้าบ้านเนี่ยบ้านไหน
เดี๋ยวก็จะขุดต่อได้ปะมีท็อต
เข้าไปเลยเร็วเร็วเร็ว
ไหนอะ
มีท็อตปะ
ไหนอะ เราอะ อ่ะแล้วเราอะบ้าน
ต้องเดี๋ยวไม่ต้องเอา
อ้าว่า
ไปเลย
เอาไหนเดี๋ยว
ไงนะ
เฮ้ยมีเนื้อป่ะหรือมีท็อตอะไรป่ะ
เอาไปแล้วโยนไปแล้วไหน
ไหนวะ
มีท็อตมีเนื้ออะไรไหมครับ
อ๋อ แต่บ้านบ้านครับแต่ขยายบ้านใช่ไหม
อ๋อแล้วฟิตไปไหนอะ
บ้าน
แฮ่ๆ
เราจะปิด
เฮ้ยมีอาหาร
เออบ้าน
ทางนี้แล้วนะ
ป่ะ
เออบ้าน
มีอาหาร
เออเออบ้านจะขยายบ้านใช่ปะ
มีอาหารป่ะ
เปล่าจะทำเป็นทางใต้ดินจะเอาไว้เก็บของ
มีอาหารไหมมีอาหารไหม
ทำทำยังไงทำ
อาหาร
อาหารมีไหม
ยังไงอะ
ตบหน่อยฟิตเดี๋ยวตบหัวแตก
ทำยังไงปั้น
มีอาหารไหมมีท็อตไหมมีท็อตไหมขอท็อตหน่อย
ปั้นทำยังไง ทำยังไงปั้น
สักร้อยห้าอัน
ฟิตขุดตรงนี้ดิขุดตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตรงนี้ใช่ไหม ปั้นตรงนี้ใช่ปะ
ไม่ใช่เนี่ยตรงเนี้ยที่เราทุบอยู่เนี่ยเออเนี่ยตรงนี้ด้วยเออ
นะ
น่ะขุดให้เหมือนทุกอันน่ะ ขุดตรงนี้ทิ้งด้วยแป๊บหนึ่ง เออแป๊บหนึ่ง อาหารเหรอ
อืม
อ๋อ ตาเผาอย่างดียังกินไปแล้ว
คันนี่
อ๋อฟิตเอาไปแล้ว
เฮ้ยเราด้วยดิ
แป๊บหนึ่ง
ตัวของ
อ่ะ
ต้องไปตัดขวาน
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวอาหารฟิตให้
อืมอืม อืม
น้ำขวดยากจังวะเดี๋ยว
โยนไปแล้วอาหารสองชิ้นอ่ะ
ง่ายจดยากมากหาแน่สองชิ้นอ่ะ อ่าโอเค
เราไม่เอาเดี๋ยวเราไปหาใหม่อ่ะ
thank you พี่
มามาด้วยเร็วๆเก็บก่อนจะได้
ของดาบจ้า
เอาแล้วโอเค
อ่ะ
แล้วขอไปขุดเหมืองต่อแล้วใครมีเนี่ยบ้าง
แต่ขอคุณเมืองต่อกัน
เดี๋ยวเราไปล่าสัตว์กับ ไปไอ้นั่น
ต่อไปโลกเอนเดอร์ดราก้อนโอ้โหป้านี่
ป้านี่สุดยอดมาก
ใช่
ใครไม่ได้ขุดมั้งเนี่ย
เราเนี่ยกับฟิต
ยืมหน่อย
เออผมไม่มี
ผมก็ไม่มี แต่ แต่ผมใช้มือขุด
อะไรคู่แล้วตบ หัว
ฟิต เออปั้น เออปั้นขุดเมืองตรงเนี้ย
ฮะ เออขุดไปเฮ้ย ขุดตรงไหนอะ
โอ้ เฮ้ยเจอหิน เฮ้ยเจอถ่าน เจอถ่านป่ะ
หน้าบอดกันเลยทีเดียว
ไปไปมันจะไปมันจะ ชัดเลย
โอ้โห
เออเออ
นี่
ยัง
เจอ เจอถ่านแต่ไม่มี เขาเรียกว่าอะไรนะไม่มีสเต็ก เออเรามีแต่ผักแต่เราไม่มีสเต็กอ่ะ
โอ้
อ่ะ
ยโอ้
เราทำ
แป๊บ
ย
ยังไงดี
นึง
ฮะ เราไม่มีสเต็กอ่ะเราทำไงดี บ้านเราไม่มีสเต็กอ่ะ
เออเออขอไหนดิ
นายมีสเต็กป่ะ
เราจะไปตัดไม้อ่ะ
จะฆ่า
นายมีสเต็กป่ะ
มีแค่สองอันอะ
ตัดไม้กับเบคอน
สเต็กไหมสเต็ก
แบ่งกันกินก่อน
หมายถึงว่าสเต็ก
เป็นยังไงนะ สติ๊กไม่ใช่สเต็กปั้น
อ๋อสติ๊กเหรอ
เออ
ก็มาตัดไม้อยู่เนี่ย
มาเร็วๆหน่อย
ตอนนี้ทรัพยากรไม้โคตรของโคตรจะจะอืด
นี่เขาได้ผ่านมา หกร้อยหกสิบเก้าวัน
โหโหไปไป
อ๋อลืมไป
เดี๋ยวข้าจะขังเจ้าไว้ในนี้นะ
ไม่ทางหรอกเข้าไม่ได้เลย รอด้วยปั้น
ป้านอยู่ไหน
เออจริงด้วย
เออแล้วใครเห็นประตูสามบานบ้าง
จะมาออกไงเนี่ย
ฮะ
ประตูสามบานที่เราสร้างไว้อะ
เจอทำไม
เออ
เอ๊ะ
ถอยดิ
นี่หลบไปก่อน
เสร็จยัง
ยัง
โอเคโอเค โอเค
มานี่โลกกันเร็ว
เฮ้ยหมาหมาหมา
เฮ้ยอย่าทุบมัน
กดกดผิดกดผิดเหรอ
ให้มันเชื่องด้วย
ทำยังไงอ่ะแต่ถ้าไม่มี แต่ไอ้เจ้า
หัวใจขึ้น
เออนั่นแหละ
เหมือนในคอมนั่นแหละ
ถอยไปถอยไปถอยไป
แต่มันอยู่แต่มัน แต่มันไม่มีเนื้อวัวที่มันทำให้นี่เลย
เนื้อวัวจะกินกับเราเหรอ
เฮ้ยอย่าตีดิ เฮ้ยพี่อย่าตีดิ
สาลายหมดแล้ว
แล้ววิธีเอาบ้านแล้ววิธีจะทุบเห็ดแล้วได้บล็อกอ่ะ
อ๋อมันต้องเป็นที่ขุดฟอร์จูนที่เอ้ยไม่ใช่ดิที่ขุดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เอามา
ต้องไปเสกเอาอ่ะ
อืมเอามาดีไหมขอบคุณ
เข้ามาเข้ามา
ไปฟิกกลับบ้าน
อืม
เข้ามาเข้ามา
อะไรนะกลับบ้าน
เอ้ยแป๊บนึงขอฆ่าแกะก่อน
แต่แต่ข้าทำให้มาเชื่องอยู่เนี่ย
จะได้ ไหนทำไปก่อนเลยเดี๋ยวเราจะฆ่าไอ้พวกเนี่ย
อุ้ยแกะแกะ
แต่ไม่มีที่นั่งอ่ะบ้าน บ้านมีไหมที่นั่งอ่ะ
เออถ้าเจอแกะแล้วทำยังไง
ไม่มีมันคราฟเอาไม่ได้ด้วยมันต้องไปหาจากหมู่บ้าน เอ็น พี ซี อย่างเดียว
ได้แกะมาแล้วหนึ่ง
แต่งั้นแต่งั้นก็เป็นเป็นโหมดโกงเลย
ไหนเอ้ยฆ่ายัง
นะ
คิดฆ่ายัง
ฆ่ามาแล้วหนึ่งตัว ของเส้นหนึ่งตัว
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้
ได้แล้วแต่เราไม่มีแต่เจ้าที่มันไม่ขี่อ่ะ
อ่าเนาะ
ใช้สูตรโกง
เออ
รอพิษไปเข้าสุดโกง
โอเคจัดให้
ด่วนๆเลย แต่เรา
อย่างเดียวนะเว้ย ไม่ก็เอาอาหารมาด้วย
รับรอง รับรองว่า
อาคาที่อยู่แล้ว
อย่างเดียวแค่เอา Golden Apple มา
โอ้โห
กับ Diamond
ขอดาบไดมอนด์สักอัน
เฮ้ย spider
ล้อ
แต่
ไม่ใช่
เล่น
spider หัวเด้อ
ไม่ได้หัว
ไม่
หัวตัวที่
ไม่
หัวตัวเงินตัวทอง
มามานี่มานี่มานี่
ตัวเงินตัวทอง ตัวหมอ
เดี๋ยวเราคิดก่อนเราคิดก่อน
ตอนไหนเองจะเอาเองอัดวีดีโอไว้อยู่
ไก่นี่มันก็กากเนาะใช้ดาบหินตบ
ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้เราจะให้พี่พี่เราใช้สุดโกงฮะแต่แค่ครั้งเดียวของโลกนะ
แบบมั่วๆดิ ใครอยู่ในบ้านมึงเนี่ย
แต่ ไม่มีเลย
ผมอยู่ในบ้าน
สักเมื่อไหร่
ก็อยู่ในบ้าน หมดอารมณ์
ไหนอยู่ในบ้านมั้ง
หมด มันได้อยู่อยู่นี่อยู่เลย
อยู่ อยู่ไหนอะอยู่ในบ้าน
บ้านใคร
ฆ่ามาเออไอรอนแมน
บ้านผมอะ
เป็นมาร์คไอรอนแมนตบหายไอรอนแมนเลยนี่
แต่
อ่าเจอแล้วไอเทม
ไอ้ไอ้คานไอ้คานอะ
เออ
เอ็ด
แล้ว
แค่
วะ
ก็อันนี้มาด้วยอันนี้มาด้วย จานชุดเกราะเพชรเลยเหรอ
ไอ้ฟีจะเอาชุดก่อเพชรมึงโกง
โอ้ ผมไม่ได้เอา
แต่ชุดเกราะนั่นก็ได้
เอาแค่เอาอาหารมาไม่ต้องเอาแอปเปิลทองเอ็นทา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้เอาเป็นของ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
สบาย
มีดาบ
เฮ้ย spider เฮ้ย
แน่
spider ทำอะไรอ่ะเฮ้ย spider เฮ้ยปันปันช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มันไม่ตบเราไง
สิบ
จัดการมันเฮ้ยอย่าตบมาทำไมเรา
นี่จะตบม้า ก็ม้ามันมาบังมันเป็นอันตังอะม้า
โอเค
จะตายแล้วช่วยช่วยจะตายแล้วจะตายแล้ว
อืม
ตายเลยเนี่ย
ตบล่วงแล้วไปยึดเข้าบ้านก่อน
เฮ้ยมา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 เราอะ
มานี่
อะ
เฮ้ยมาเรานั้น
มายังไม่ตาย
อืม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มาใส่พานมาดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวใส่ฮะ
ใส่พานใส่พาน
ตื้อตื้อดื้อดื้อ
แล้วก็เอาไม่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 อันนี้ไม่เอาแล้วอันนี้
อุ้ยเอ้ยฟิตใส่ชุดเกราะเพชรยังไงวะมา
ตื้อตื้อดื้อดื้อ
ไอ้ฟิตฟิตฟิตระวัง
เฮ้ยเฮ้ย ระวังระวังระวัง เฮ้ยเราลืมเชือกเปล่าเอาเชือกไปด้วยป่ะ
ช่างมันช่างมันช่างมัน เออฟิตเอาเอาเอาฟิตมาก่อนฟิตมาก่อน
วิขออาหารหน่อย
เอาฟิตมาก่อนฟิตฟิตมาก่อนฟิตมาก่อน
เอาเอาก็ลงเนี่ยแล้วเองจะตีทำไม
โทษทีโทษที
อาหารใช่
เร็วรีบเข้า
เอามาเข้ามาเลยไม่ใช่
เออ
เข้ามาไม่ได้ต้องสามบล็อก
สามบล็อกแต่ อืมเดี๋ยวเกี่ยวก่อนก่อน
เอา
เอา
มีเชือกไหมฟิต
โอเคข้าหา
ลากมันเข้ามาขี่เดี๋ยวเราขี่มันเข้ามา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรขี่เอง
มีเชือกใช่ไหม
ไม่เป็นไรโอ้ยมาค่ะ
จัดให้ เอาดิ
แต่ลุงมันเล็กเกินไปอ่ะ
ดูมันเล็ก
เฮ้ย เฮ้ยสเกลมา
เจอเชือกแล้ว
เฮ้ยสเกลสเกลเร็ว เฮ้ยไม่ยอมอุ้ย
อ่ะมาดิเอาเชือกเอาเชือกเอาเชือก
เร็วเร็ว
เอามาดิ
มาเร็ว
แป๊บนึง
มาเชือกเชือกเชือกอยู่อยู่นี่
เฮ้ยสเกลไม่ตั้น
เอาเชือก
นั่งเดี๋ยวขอจัดการสเกลก่อน
นี่เชือก เอาแล้วกล่องเก็บของอ่ะมันไม่มีเลยเหรอป้า
ก็ถึงตัดไม้นี่ไง
โอเค มาดิ มันไหนทำไมโอ้ยจะตายแล้วเนี่ย
เอาเชือกปะเชือก
เอาหล่นเลย
เฮ้ยเห็นประตูสามบานป่ะ
เอามาดิ ก็ลงมาเอาก่อนดิ
ใครทำเป็น
ให้ขึ้นไปทำไมก็ลงมาก่อน
ใครทำเป็นที่ขุดเหมือง
ลงลงมาก่อน
ลงไม่ได้เพราะมันตัวน้อยเกินไป
ไม่ใช่อันนี้
อ๋อ ไม่ เนี่ยเนี่ย
คือ
มานี่
อะไรละ
บ้าจริงไอ้พวกนี้ บอกไม่ทำเป็นที่ขุดเหมือง
อืมเอาเชือกไป
มา
มันทำเป็นเหมืองอัน อื่นโบราณ
ปิดประตู
เฮ้ยเพิ่ง
เหล็ก โอ้ยเดี๋ยวเขาเอากล่องมาให้ก็ได้ เดี๋ยวเขา
เออฟิต แต่
เขาเห็น
แต่แต่แต่มันมาไม่ได้ฟิตแต่ฟิต ฟิตที่คุณหน่อยที่คุณหน่อยคุณตรงนี้หน่อยเร็ว
อืมขุดตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้สองข้างนะ
สองข้าง
เออ นั่งด่วนเลย อันนี้ขุดมาไปปะวะ มาช่วย
ได้อยากขุดใช่ไหม เอ
ว้าย เฮ้ยซอมบี้เล็กซอมบี้เล็กซอมบี้เล็ก
เอ้ยปั้นปั้น
เฮ้ยซอมบี้เล็กซอมบี้เล็กโอ้ยจะตายจะตาย
มันไม่มีดาบ
ไม่มีเว้ย
เอ้ยรีบเข้าบ้านมาอืม
เฮ้ยมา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 
จบใช่ไหมมึงจบใช่ไหม
โอ้ยใช่ไหมใช่ไหม
อืม อืมมาเลยหนู เฮ้ยนาย
แตกแก
รอมาหน่อยรอมาหน่อย
มานี่มานี่มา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 
ไม่ไม่มึงไม่หัวกูเลยฮือ
แต่โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วย บ๊ายบาย จะมาจะมาเลยว้า